กราบสวัสดีผู้ชมกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยค่ะวันนี้เราจะอยู่กันใน Minecraft วันนี้เราจะมารีวิว mod เฟอร์นิเจอร์กันนะครับผมตรงนั้นเป็นบ้านที่ผมสร้างไว้ซึ่งมันก็เละมากๆเลย ครั้งแรกเราไปดูเฟอร์นิเจอร์ชิ้นแรกกันก่อนมันก็คือ อยู่ไหนวะ ดูก่อน หายากชิบเป่งเลย อย่างแรกก็เป็น ผมจะเอาเป็น ประเภทเดียว แบบเลือกประเภทไปเลยแล้วกัน อย่างแรกเอาสวยๆมาก่อน โต๊ะอันนี้คุ้นๆแฮะ มีตู้ด้วย โอ้โหมีหมดทุกประเภทเลย ก็มีโต๊ะ โอเคเยอะจริงๆส่วนตัวผมชอบโซฟาสีขาว มีหน้าต่างด้วย โอ้ชิตโคตรเยอะนะฮะคุณผู้ชม แรกมารีวิวของอย่างแรกกันก่อนก็คือนี่ ไม่รู้มันวางได้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันวางได้ไหมไม่รู้อันนี้ โอ้ภาษาไทย โอเค โต๊ะนี้วางไม่ได้นะ แล้วอันต่อไป ก็เป็นเก้าอี้ อันนี้น่าจะวางได้นะ วางไม่ได้ โอเค โอเคโคตรสวย แต่มันจะกินพื้นที่นะ โอเคไปรีวิวอย่างต่อไปเป็น รั้วหรือหน้าต่างผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เป็นหน้าต่างเปิดปิดได้ ว้าว อันนี้มันโซฟา สวยดี โอเคโซฟาก็จะประมาณนี้นะ นี่ก็จะเป็น แล้วนี่ก็จะเป็นไม่มีนะครับคุณผู้ชม ส่วนนี้จะเป็น ส่วนของ นี้เหรอมั้ง เดี๋ยวผมรีวิวเสร็จหมดแล้วก็น่าจะเอามาทำบ้านนะผม เพราะของ มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่อ่ะนะ เริ่มแรกก็มาเป็น รั้วไม้เลยละกัน โอ้มีบ้านนก มีทุกอย่างเลยนะคุณผู้ชม มีทุกอย่างที่มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ หรือเอามาใส่ในบ้านคุณได้ โอ้ มันช่างเยอะจริงๆ
ศรีดาแซ่โกยจำได้ใช่ไหมฮะเจ้าของโรงงานน้ำดื่มยี่ห้อหนึ่งนะฮะเขาอายุ 47 แล้ว แล้วเขาเป็นคนชอบเรื่องของหินนั่นหินนี่ต่างๆนะบูชาพญานาครูปปั้นพญานาคเอาไว้หน้าโรงงานน้ำดื่มแล้วก็มีน้ำพุด้วย
เป็นกล่อง
นะฮะที่ของเขาคือบ้านเลขที่ 149 หมู่ 8 ตำบลเชิงดอยที่ดอยสะเก็ดเชียงใหม่ เขาถูกรางวัลจนโด่งดังเราก็เคยนำเสนอข่าวเขามาแล้วก็ถูกตั้ง
นี่ไงบ้านนก
30 กว่างวดนะฮะสร้าง
มีอีกไหม โอ้เช็ดมีอีก
มูลค่า 2 ล้านในโรงน้ำดื่มนี่ฮะแล้วก็
มีที่ย่างบาร์บีคิว เรายกตัวอย่างมาสักนิดนึงแล้วกัน
รูปร่างแปลกตารวมกันทั้งหมด 23 ก้อนอันนี้เรือนม้าแล้วก็
แล้วก็มีพื้นบ้าน
23 ก้อนจัดเป็นพลังหยินหยางแล้วก็ทำน้ำตกเอาหินใต้แม่น้ำโขงมาวางเรียงกัน
ก็สวยเลย
นะเป็นสิงสถิตขององค์พญานาค
โอเค เรามาสร้างบ้านกันเลยทุกคน
เห็นแล้วมันก็ดูแบบ
ชิปเป่งแล้ว มืด
นะฮะบนบ้านเขาจัดเรียงที่พักเอาไว้
ผมเซตศูนย์ไม่ได้ด้วย
มีอยู่ห้องหนึ่งเขาบอกว่ามีหินอัญมณีรูปร่างงดงามไปวางเรียงกันส่องประกายระยิบระยับแบบนี้ทั้งข้างนอกบ้านในบ้านมันมีพลังหินศักดิ์สิทธิ์เต็มไปหมดเลยที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ถูกรางวัลจาก
งั้น นอน
เชื่อเรื่องแบบนี้แหละรางวัล
นอนบนต้นไม้เลย
ใหญ่บ้าง 36 งวดติดต่อกัน หลังจากนั้นก็มีพลังขององค์พญานาคสีเขียวมาให้โชคตลอดจนถูก
โอเค
แล้วหลายงวดรวมกันเนี่ยประมาณ 50 งวดด้วยกัน 50 งวดนะคุณผู้ชม
มา เรามาสร้างบ้านกันเถอะทุกคน
แล้ว 16 สิงหาคมนี้ อีกไม่กี่วันเนี่ยวันไหนล่ะพรุ่งนี้หรือเปล่าวันจันทร์
ขนาดผมไม่ได้ใส่ซีด
องค์พญานาคสีเขียวนะฮะที่คุณ
เฮ้ย มันมาตรงนี้ได้ยังไง
บูชามาคุณผู้ชมฟังนะนี่ดูให้ดูโดนจิตโดนใจให้เขากำหนดนี่คือ
มันเป็นบั๊กของเกม หรือว่ามันเป็นปกติอยู่แล้ว ไอ้ที่มันจะมี
กำหนดคือ
ต้นไม้ขึ้นมา ผมมีไอเดียแล้วเรามาสร้างบ้านตรงประตู Nether ดีกว่า ต้นไม้ซ้อนซากประตู Nether โอเคต้องวางใหม่อีกเยอะเลยนะฮะ ผมเป็นสายสร้างบ้าน
คำสั่งจากฟากฟ้า
ใน Minecraft อยู่แล้ว เพราะงั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าผมจะสร้างเละไหม
แม่น้ำหนึ่งเถอะพ่อน้ำสองก็พ่อน้ำสองเถอะเจอพี่จิตรเข้าไปโอ้โหแล้วของจริงทั้งนั้นเลย อยากนะตาครับเดี๋ยวจะไปเจอพี่ไรเดอร์ขี่มอเตอร์ไซค์เจอเต่ายักษ์นะจากนั้นกลัวว่ารถจะไปทับเต่ายักษ์
ผมว่ามาเอาเป็นสีแดงๆน่าจะเข้ากันอยู่นะ
ค่อยมาปล่อยทีหลัง
ทีไม่เอาอ่ะ
เต่ามันยักษ์ขนาดไหนใหญ่ฮะใหญ่กว่าหมวกกันน็อกอ่ะคือเต่าที่เราเห็นตามบ้าน
คือมันยังมีอีกเยอะนะมี
นี่คือใหญ่กว่าหมวกกันน็อกฮะแซมสยาม
ตู้เย็นด้วย
แกเป็นไลน์แมนขับไลน์แมนอยู่นะ
โอเคมีทุกอย่างที่มันเป็นเฟอร์นิเจอร์
ทางเนี้ยพอขี่มอเตอร์ไซค์
บอกได้แค่นั้น
เจอเต่าขนาดใหญ่
ได้อยู่ปะ
หมวกกันน็อก
โอเคน่าจะได้อยู่นิดนึง
พอกับหมวกกันน็อกเลย
จริงๆมันไม่ใช่พื้นหรอกฮะ
5 กิโลกรัมดังนั้นเอาน้องกลับบ้าน คือเอาน้องกลับบ้านเฉยเลยเหรอ
เชื่อเถอะ อย่าไปเชื่อผม
รถราก็ขี่ขับมา
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าห้ามไปเชื่อผม
หวังดีเอากลับบ้านก่อนแล้วค่อย
เนี่ย
คืนสู่ธรรมชาติ
ผมพูดคลิปมันตรง กับชื่อคลิปบ้างมาก
พึ่ง
ก็มีอยู่ครั้งนึง
แล้วเวลาที่เจอเนี่ยมันเป็นวันดี11 สิงหาพากลับบ้านวันรุ่งขึ้นคือวันแม่12 สิงหาพามาปล่อยฮะและก่อนจะปล่อยมีการโพสต์ข้อความก่อนเพื่อนๆก็ยุเฮ้ยถ้าเจอแบบเนี้ยเองคือเพื่อนกันนะเวลาคุยกันเองอะต้องหงายท้องเต่าอะไอ้หงายกระดองเต่าให้ดูหน่อยว่าใต้กระดองเต่าเนี่ยมีอะไรหรือเปล่านะฮะพี่โทบาทีแล้วก็หงายดู หงายดูแล้วเจออะไรเขาเจอเลขฮะเจอเลข37สุภโชคขยี้ตา
เรามาตกแต่งบ้านจากสิ่งนี้กันเถอะฮะ
5ทีเอาแขนทีที่6ใช้คำว่ากูในใจ ไหนวะ
เดี๋ยวอันนี้วางอาหารได้ไหม
คุณ
วางเนื้อ
ไม่ถึง
อะไรก็ได้ที่เป็นเนื้อ
พี่เขาบอกเนี่ยเขาเจอแล้วเลข37จากนั้นก็เอาน้องเต่าไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไป
ได้ปะได้ปะ โอ้อย่างเจ๋งอ่ะทุกคน
เดี๋ยวคืนนี้
เราน่าทำเป็นซีรีส์ได้
นะฮะเอาเป็นเรื่องราวแปลกๆหนุ่มไลน์แมน
โอเค มา
ค่ะ จากเต่าไปดู
อย่างแรกเราก็ต้องการประตู
ชายและสมชายตั้งแต่
พี่เต๋าเหรอฮะ
ประตูอยู่ไหนวะ
นะพี่เต๋าสมชายเข็มกลัดค่ะคุณผู้ชม
ประตูอยู่ไหนไม่รู้นะ ประตูเดี๋ยว
เขาก็เลยเชื่อ
โอเค
ว่างวดนี้ต้องมาแน่เลข
เราจะเอาประตูแบบไหนดี อ้อมีพรมด้วย
เซลฟี่ด้วยจ้ะนะ นี่เป็นบุญนะ
มันจะมีทุกอย่างเลยใช่ไหมในมอดนี้
ตลอดงานของเรานะคะก็บอกว่าวันก่อนก่อนออกจากบ้านมีน้องแวะเอา
วันก่อนครับ
เอาลาภสิ่งดีมาให้ถึงบ้านสมชายต้องจัดซะหน่อยขำๆพอเสียวๆ
Cobblestone
ภาพแข็งแรงนะครับทุกคนนะคะถ่ายภาพนี้ฮะเซลฟี่แบบนี้นะคะจากนั้นพี่เต๋า ไปซื้อค่ะซื้ออะไรล่ะซื้อลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่ตามเลขที่บ้านของพี่เต๋าเองนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเผยเลข
บอกถึงความรวย
ท่าทางน่าจะ
หรือเปล่าก็ไม่รู้
ของนะคะนี่ค่ะซื้อลอตเตอรี่เลขที่บ้านทั้ง3ตัวและ2ตัวเลขท้าย140กับเลขท้าย40พอกรุบกริบกรุบกริบทั้งหมด5ใบเท่านั้นนะคะงานนี้ค่ะคุณผู้ชมนักร้องยุคดัง
มันมีทุกอย่างเลย
คุณรู้จักพี่เจนนี่บราซิลไหมรู้จักพี่นั่นแหละค่ะนี่ ออกมาบอกเฮงๆนะคะพี่เต๋าบอกสมพรปากนะครับน้องสาวส่วนบรรดาแฟนคลับบอกว่าเดี๋ยวตาม เดี๋ยวตาม เดี๋ยวตามคุณเต๋า140กับ44
มาถูกวันเวลาจริงๆนะ
ได้ดีเราว่าเธอจะ
ปกติเราเจอนี่
ตามคุณเต๋าไปแล้วกันนะฮะ
เจอแล้ว
เรื่องของโชคลาภความเชื่อแล้วหิวหรือยังพาไปกินชาบูกันหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นชาบูธรรมดาคงออกปากของเราไม่ได้แต่เป็นชาบูที่น้ำชาบูผสมใบกัญชา แล้วรสชาติกลมกล่อมเรียกดึงดูดลูกค้าได้จริงๆทีเดียวนี่คุณผู้ชมชาบูได้กันกันแบบกอไก่หันอากาศยอหญิงเนี่ยนะฮะ อยู่ที่เชียงใหม่ครับนะฮะ คือเขาชอบเป็นเอาใบกัญชาสดมาใส่ในน้ำซุปชาบูน้ำดำแล้วก็น้ำซุปต่างๆมีซุปใสอึ่งแซ่บต่างๆให้ลูกค้าเขาก็ได้ลิ้มลองรสชาติแปลกใหม่นะครับกับชาบูได้
โอเค
นะร้านนี้
เมื่อกี้แล้วผมเงียบจัดๆเลยเพราะว่าผมกำลังใช้สมาธิในการสร้างบ้าน
เผ็ดๆร้อนๆหน่อย
และคิดว่าบ้านมันจะเป็นยังไง
ให้ลูกค้าเลือกได้เลย
บ้าน ประตูเนเธอร์
เป็นแบบนี้นะครับลูกค้าเลือกได้แบบชาครึ่งๆด้วยครึ่งหนึ่งเป็นอย่างหนึ่งครึ่งหนึ่งเป็นอย่างหนึ่งก็ได้ครับ
นี่คนละครึ่งของแท้
ถูกต้องไม่สองคนก็สองอะไรสองประเภทสองน้ำเลยแล้วกัน
เอาของ ที่ไม่จำเป็นออกไป
แต่จะชอบแล้วกันคุณปุ้ยทีนี้ก็ใส่เนื้อไปคุณจะชอบเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลากุ้ง
เดี๋ยวนี้
แล้วแต่คุณสั่งก็แล้วกันแล้วก็มี
จะวางแบบนี้ไว้ทำไมในเมื่อก็ต้องวางไอ้นี่ทับอยู่แล้ว
ต้มและเคี่ยวด้วยกระดูกหมูจนเข้มข้นนะฮะแล้วก็ใส่ใบกัญชาลงไปตามสูตรไม่ได้มากจนเกินไปเอาแค่ให้มันพอมีรสชาตินิดหน่อยให้มันกลมกล่อมพอทานได้นะครับเวลาซดน้ำเข้าไปก็จะร้อนๆนะครับแล้วก็นำเนื้อ
ผมเป็นอย่างที่บอกผมเป็นคนสายสร้างบ้านอยู่แล้วนะคุณผู้ชม
ร้านเนี่ยเป็นบุฟเฟ่ต์แบบไม่อั้น
ถ้าผมเสียงแหบๆผมมาอัดตอน10 โมง ตอนนี้ผมก็ตื่น9 โมงด้วย
อื่นเป็น
พูดจริง ใครเคยตื่น9 โมงบ้างบอกมาเดี๋ยวนี้
เอากัญชามาผสมให้รสชาติมันแตกต่างกัน
จะกดทิ้งของทำไมเนี่ย
ที่ลูกค้าชอบสั่งคือชาได้กันร้อนก็คือชาร้อนที่ผสม
ชาได้กันร้อน
วันหยุดมีใครตื่น9 โมงบ้างฮะ บอกมาเดี๋ยวนี้เลย
นี่กัญชาที่แท้ทรูนะกัญชานะ
โอเค
เขาบอกว่าดื่มไปแล้วมันจะช่วยผ่อน
ถ้ามีแสดงว่าเราเป็นพวกเดียวกัน
นะฮะหรือว่า
เยี่ย
ได้กันเย็นก็ได้ก็จะมีส่วนผสมของชาเย็นเข้าไป นะฮะแล้วก็
ดูมันดูเป็นความเป็นซากบ้าง
ทานได้ในร้านใช่ไหม ไม่เหมือนบ้านเราไม่เหมือนกรุงเทพนะ พักครู่เดียวฮะช่วงหน้าสาวใหญ่คนหนึ่งไปกับสามีนะฮะสาวใหญ่ไม่ถึงกับลบหลู่พ่อปู่แม่ย่าแต่บอกว่าไม่น่าเชื่องมงายสักพักเดียวเจอดีเลยฮะเจอดีคือนั่งเก้าอี้แล้วก็ต้อง
โอเค การสร้างบ้านนี้ก็กินเวลามาค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะคุณผู้ชม โอเค มันอาจจะกินเวลามากไปหน่อย เพราะฉะนั้นบ้านเราจะมีแค่ ปาบ ผิดประเภทปาบปาบ ปาบปาบ อย่างเงี้ย
การหยอด หายใจหอมสดชื่น บอกเลยว่า
ถ้าใครอยากดูคลิปต่อก็ กดไลค์ ถ้าใครไม่อยากดูก็ ถ้าใครไม่อยากดูก็อาจจะพลาดบ้านสวยๆไปก็ได้นะ ดูหน้าบ้านดิ โอเคหน้าบ้าน เละกว่าในบ้าน <laughs> ตรงไหนเป็นบล็อกดินเราทุบออกให้หมด เพราะฉะนั้นบ้านเรามันก็เป็นทางลงโง่ๆ มีเก้าอี้ แล้วก็ อันนี้ตัวจะขนทำไม แล้วก็มีห้องสักห้อง ถ้าใครไม่อยากดูผมข้ามก็กรอได้เลยนะ กรอใน YouTube อะ แรกคุณผู้ชมกดเข้าไปที่ setting ตรงคลิปนะฮะ แล้วคุณผู้ชมก็ทำการ ความเร็วในการเล่น ปรับคูณ2ไปเลยฮะ ถ้าไม่อยากดูผม ข้าม ถ้าใครทำไม่เป็นก็ดูแบบนี้ไปเถอะ
รสดีสูตรใหม่ที่ผสมวัตถุดิบจากธรรมชาติ อร่อยกลมกล่อม
เตรียมใจ
รสหมูเน้นๆ
ใช้จริงดีจริง มันขึ้นทุกปี ดีขึ้นทุกวัน ดีขึ้นจริงดีขึ้นทุกวัน ดีขึ้นทุกวัน
โอ้ไลน์กลุ่มเด้งขึ้นมารัวๆเลย โอเคมันเริ่มมืดแล้วนะอย่างแรก เรากลับไปที่ต้นไม้ก่อน
ไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันอาจทำให้ผมอ่อนแอขาดร่วงง่ายหยุดทำร้ายผมขาดร่วงด้วยใหม่โดฟไมเซล่าแอนตี้แฮร์ฟอลและแชมพูใสผสานไมเซล่าและแคลเซียมคอมเพล็กซ์ช่วยฟื้นบำรุงเส้น
ปับ
แอร์สองขาให้ดูแข็งแรงช่วยลดผมขาดหลุดร่วง 98% ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ใหม่
ตื่นมายังมืด อยู่3 วินาที ไม่2กี่วิก็ไม่รู้อ่ะ ประตูมีเธอหายไปไหนอ่ะ อ๋อตรงนี้ตรงนี้อยู่ตรงนู้นตรงนู้นโอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ส่งดาวไถเลี่ยลายเงินไปทั่วแต่หากบ้านไหนไม่ให้ฮะเจอด่านอีกต่างหากฮะ
ช่วงนี้ผมไม่ได้ค่อยจะทำเอาชีวิตไปครับเอาชีวิตรอดบ่อยสักเท่าไหร่เพราะว่า ไม่มีอะไรให้ทำอ่ะ จริงๆก็มีฮะไปดีเอ็นไปไอ้นี่ไปบลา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 เยอะแยะเลยแต่ผมไม่ทำนะ มันจะมีคนประเภทหนึ่งที่มันจะเป็นคนขี้เกียจ แล้วก็ไม่เชื่อ ใช่ฮะผมเอง โอเค
มีพระสงฆ์ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ ใส่เครื่องแบบพระสงฆ์อะเดินเข้ามาครับเดินเข้ามาบอกมาเก็บซอง
ด้วยความที่มันเป็น
ทางนี้เขาก็ถามว่าซองอะไร
ซากประตู Nether
แม่ไว้ซองพระป่า
ซากบ้าน Nether
บอกไม่ได้มีใครบอกอะไรเลยนะฮะซองหน้าตาเป็นไงจากนั้นมาก็เดินขึ้น
เพราะฉะนั้น
ที่รถไอ้รถด้านนอกฮะมาพร้อมกับคนในรถอีกคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับแล้วก็เดินเข้ามาอีกที
มันจะต้อง เละๆ เหมือนเป็นฐานทัพ
ให้เห็นเนี่ย
ของ
ซองแบบเนี้ยให้ไปเอาเงินมาใส่
มันก็เวอร์ไปหน่อย
ทางนี้ก็เลยบอกว่าไม่มีหรอกแม่ไม่ได้มีการฝากไว้เพราะแม่ไม่ได้อยู่ร้านนี้แม่อยู่ต่างอำเภอดังนั้นที่มาบอกว่าแม่ฝากซองให้แม่ไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ตั้งข้อสังเกตว่าตกลงแล้วเนี่ยพระจริงหรือพระปลอมหรือพวกมิจฉาชีพกันแน่ฟังจากสาวคนที่ประสบเหตุครับ
ผู้ใหญ่บ้านเขาผู้ใหญ่ก็มาดู
ห้องเก็บของ
ผู้ใหญ่มาไม่ทันตอนที่เขาอยู่แต่ว่าผู้ใหญ่มาตามกลับมาก็เอาซองให้ผู้ใหญ่ดูผู้ใหญ่บอกว่าไม่น่าจะใช่พระนั่นแหละเพราะว่าช่วงสถานการณ์แบบนี้เขามีคำสั่งห้ามแล้วก็ที่เห็นตอนเช้าก็เป็นช่วงเข้าพรรษาด้วยพระไม่ได้ออกจากวัด ไม่มีกิจกรรมอะไรแบบนี้เลยแล้วก็สถานการณ์โควิดแบบนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นด้วย
ร้านแบบนี้เจอกันบ่อยคือนั่งรถทัวร์มา
แล้วเราก็จะนอนตรงนี้
ถึงก็มาขอรับซองพอไม่มีซองเขาก็เดินไปเอาซองมาให้อยากจะให้ใส่ตรงนั้นเลยนะฮะเจอแบบนี้อยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยดำเนินการตรวจสอบสักทีว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอมครับ
ทับ แบบนี้แหละสวยงาม
พาไปที่จังหวัดระนองนะคะชายชาวเมียนมาคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเครียดหาทางออกไม่เจอวิ่งเข้าไปในสำนักสงฆ์ไม่ได้ไปปรึกษาพระนะคะ
เราจะมีความเป็นซากประตูอยู่นะฮะก็คือ
ขึ้นไปบนเสา ประจำสวนสูงสักประมาณ10 เมตรแบบนี้ค่ะไปนอนนะลักษณะคือปวดตัวแล้วร้องไห้บ่นน้อยใจตลอดเวลาเลยอะค่ะเอ๊ะใครจะทำให้น้อยใจได้ขนาดนี้เนาะนะคะ
สวยป้าหลังคา มีรอยรั่วด้วย
เล่าให้ฟังแต่เอาเป็นว่าคือเหตุการณ์นี้ตำรวจกู้ภัยพระสงฆ์คนในพื้นที่พยายามพูดเกลี้ยกล่อมอยู่พักใหญ่นะบอกเนี่ย
ก็มันเป็นซากอ่ะ
นานกว่า2 ชั่วโมง ชาวเมียนมาคนนี้ไม่สนใจเลยนะคะว่าใครจะกล่อมว่าอะไรไม่สนใจทั้งสิ้นเอาแต่ร้องห่มร้องไห้แล้วก็บ่นน้อยใจนะคะสุดท้ายเวลาผ่านไปกว่า3 ชั่วโมงแล้วอ่ะคนกล่อมเองก็เหนื่อยตัวเจ้าตัวเองก็น่าจะเหนื่อยค่ะสุดท้ายอ่ะต้องให้เจ้าหน้าที่นะคะแล้วให้เพื่อนชาวเมียนมาด้วยกัน3 คนขึ้นกระเช้าไปนำตัวผู้ชายคนนี้ลงมานะคะตอนแรกก็ไม่ยอมลงเห็นไหมตอนที่ขึ้นไปเนี่ยไม่ยอมลงมานะเพื่อนที่ขึ้นไปพร้อมกับกระเช้าเนี่ยต้องกระชากตัวถึงจะยอมลงมานะคะผู้ชายคนนี้ชื่อว่า
โอเคนี่แหละฮะซากประตู Nether ดูซิว่าจะ
นายโซวินระบุ นะคะโซวินเหนื่อยแล้ว
เป็นยังไง
เนี่ยลักษณะแบบนี้นะคะ
มันกด F9 ไม่ได้นี่หว่ามันใช้ไม่เวิร์
อ่อนแรงอ่อนล้าเต็มทีละโซวินเนี่ยเป็นลูกเรือ
เฮ้ยแต่ก็มันกด
คุณผู้ชม เจ็บขึ้นไปบนเสาเพราะอะไรรู้ไหมเครียดถูกพนักงานเนี่ยต่อว่าหลายๆเรื่องด้วยกันนะคะแต่ก็ไม่ยอมบอกเรานะว่าต่อว่าเรื่องอะไร
ก็ นั่ง นั่ง
มีอาการคล้ายกับคนเมาสุราด้วยซอวินเนี่ยนะคะตรวจพบมีเอกสารการทำงานอย่างถูกต้องเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอ่ะสงบสติอารมณ์ก่อนสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากัน
เรากดชิปขวามันจะไม่ขึ้นแต่เรากดชิปซ้ายมันจะ
ทีนี้ก็ต้องมีการตรวจที่ร่างกายในเรื่องของสารเสพติดหรือเปล่าปรากฏว่าพบสารเสพติดนะคะส่งตัวซอวินกลับไป ประมงต่อไปนะคะจุดเกิดเหตุที่สำนักสงฆ์สะพานปลาตำบลบางปลิ้น
จริงๆมันมีหลายๆอย่างให้รีวิวนะฮะ
น้อยใจ
จะสูงเลย ดูเหตุการณ์อุบัติเหตุที่วังน้อยพระนครศรีอยุธยากันหน่อยคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์คาดว่าจะรีบกลับบ้านช่วงเคอร์ฟิวเสียหลักนะฮะ
อันนี้เป็นที่บาร์บีคิวเหรอมั้ง อันนี้เป็นกล่องสรุปง่ายๆนะฮะ แบบไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะ อันนี้ก็เป็นอ่างล้างนี่อยู่แล้ว ตู้เย็นรีวิวสักหน่อยแล้วกัน ไหนๆเราก็รีวิวเสร็จแล้ว เราก็สร้างบ้านเสร็จแล้วนะ เราก็ มารีวิวตู้เย็น ใส่ของได้ เราทำซีรีส์ดีกว่าไหม โอเค เสร็จแล้วนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เหี้ย